มีเนื้องานเอามา
อื ม
มีเนื้องานเอามาไปเก็บเนื้องานเอามาแล้วเอาเนื้องานเอามาเอามาส่งต่อ
อ่า ค่ะสายหนึ่งจากกทมถามน่าสนใจนะคะบอกว่า วันนี้เนี่ยมีข่าวว่าจะมีการร่างรัฐธรรมนูญให้มีเหมือนคล้ายๆกับว่าให้มีการสืบทอดอำนาจ จากกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จริงเท็จอย่างไรอาจารย์
ผมคงไม่ค่อยยอม
ค่ะ
<laughs> นะคุณกฤษดาก็คงไม่ยอม
ค่ะ
คงไม่มีใครยอมครับก็ในเมื่อเราไปฟังความเห็นประชาชนนะครับมันก็ต้องเอาข้อมูลตรงนั้นมาเลยครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมประชาชนคือคนในพื้นที่คำตอบวันนี้นะครับท่านครูบาอาจารย์ท่านพูดอยู่เสมอว่าคำตอบมันอยู่ที่หมู่บ้าน
ค่ะ
คำตอบที่ชุมชน
อ่า
เราต้องไปเอาคำตอบที่หมู่บ้านและชุมชนมาครับ
อืม มีอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับตำแหน่งประธานกรรมาธิการยกร่างนะคะ
ครับ ครับ
ถามว่าระหว่างสองท่านนะคะที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งอันดับสองก็คืออาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลและอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ ถามทั้งสองท่านถามตรงๆว่า สองท่านนี้เนี่ยนะคะ อยากให้ใครได้เป็นมากกว่ากัน จริงๆโดยมารยาทดิฉันก็ว่าไม่ควรถามนะคะแต่ว่าเอาล่ะ
ผมเข้าใจว่า
ถ้าชาวบ้านเขาถามมาไม่รู้อาจารย์จะตอบยังไง
ผมเข้าใจว่าอาจารย์สมคิดท่านคงไม่ไม่ประสงค์จะเป็นประธาน
เชิญค่ะ
นะฮะเพราะว่าการเป็นประธานนี้ใช้พละกำลังเยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและอีกอย่างเนี่ยประธานเนี่ยท่านก็จะให้ความเห็นในทางวิชาการมากมายนักก็ไม่ค่อยได้เพราะต้องวางตนเป็นกลางในการดำเนินการประชุมนะฮะ
อืม อ่า อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเป็นประธานก็คงต้องเป็นผู้ที่เป็นผู้ใหญ่พอสมควร
ค่ะ
การมีคะแนนสูงก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นประธานก็อยู่ที่กรรมาธิการจะเลือกนะแต่ผมเข้าใจว่าอาจารย์สมคิดคงจะพอใจกับการเป็นกรรมาธิการที่จะทำหน้าที่ร่างมากกว่า
จะได้เป็นเสมอไปอ๋อ มากกว่า คุณกฤษดาล่ะคะ
นะ
ผมเห็นด้วยอาจารย์คมสัน
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องให้เป็นสิทธิของกรรมาธิการกันเองนะฮะ
สิทธิของท่านเองนะฮะ
อ่า
เป็นสิทธิของทางทางตรงนู้นเองนะครับ
ครับ
ตำแหน่งประธานมีมีบทบาทมากเหรอคะ
ประธานมีบทบาทครับ
อืม
ถ้าคุณแอนจำได้ว่าในการรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเราได้ประธานที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
เป็นคนเก่งแล้วก็สามารถที่จะ
อ่า
ควบคุมการประชุมได้ก็คือท่านอนันต์ปัญญารชุน
ควบคุมอ่าค่ะ ค่ะ
ผมตอนนั้นผมอยู่ที่นู่นด้วยเพราะผมไปทำงานในฝ่ายเลขานะมีหน้าที่ยกร่างตามคำสั่งหรือว่าไอ้ประเด็นทั้งหลายที่ต้องหยิบยกมาต้องนำเสนอที่ประชุมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อ่า
ก็เห็นว่าท่านท่านอนันต์เนี่ยท่านเก่งมาก
อืม
ในการที่ควบคุมการประชุมประเด็นเสนอเนี่ยนะครับ เสนอเป็นร้อยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการร่างเมื่อปี สี่สิบ เนี่ย ท่านประธานเนี่ยคือท่านอนันต์บอกว่าท่านสมาชิกท่านใดจะเข้าร่วมการประชุมเข้าได้เสมอจัดที่ไว้ให้
อ่า อ่า ค่ะ
สื่อมวลชนคนใดจะเข้ามาทำข่าวเชิญเข้ามามีที่นั่งอยู่เข้าได้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสมาชิกเข้ามาจะขอใช้สิทธิ์ท่านก็อนุญาต เพราะฉะนั้นประเด็นที่นำเสนอในที่ประชุมเนี่ยท่านยินดีให้เสนอเต็มที่ในการสนทนานะฮะ
อืมอ่า ค่ะ
ส่วนประเด็นไหนที่ท่านยังติดใจท่านจะไปขอแปรยติท่านก็เอาสงวนของท่านไปเพื่อไปแปรยติ
อ่า
อันนั้นก็คือแต่ว่าท่านท่านอนันต์เนี่ยท่านสามารถควบคุมการประชุมได้และเปิดเต็มที่ถ้าเป็นประธานที่ไม่แข็งพอ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่สามารถควบคุมการประชุมได้มันจะสรุปประเด็นไม่ได้เลย
อืม
ท่านอนันต์เนี่ยผมนั่งดูแล้วทึ่งท่านคนพูดสามสิบคนนะพูดในที่ประชุมพูดปั๊บท่านสรุปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงเป๊ะหมดใช้เวลาพูดกันมาห้าชั่วโมงนะฮะแต่ท่านสรุปหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ใช่หมดอย่างที่พูดมาทุกอย่าง
อืม
นั่นก็เป็นเป็นคุณสมบัติเฉพาะของท่านนะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งผมคิดว่าคนเป็นประธานสภาเอ่อประธานกรรมาธิการเนี่ย
ค่ะ
ควรจะมีคุณสมบัติอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ใช่ว่าจะมีได้ทุกคน
อาจารย์เห็นเห็นบ้างหรือยังคะ
ก็พอมองเห็นบ้าง
<laughs> ค่ะ
แต่ขอไม่บอกว่าเป็นใคร
ค่ะ มีมีคนถามเข้ามาเยอะค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมีคนพูดถึงขั้นว่าร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยถึงแม้ว่าจะร่างเสร็จแล้วก็ตามอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ คุณกฤษดาคิดยังไงคะ
ผมว่า
ได้ใช้ไม่ได้ใช้คะ
คำตอบนี้มันอยู่ที่ประชาชนอีกครับผมก็ต้องต้องย้อนกลับไปตรงที่เดิมนะครับเพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายต้องลงไปลงทำประชามติ
ค่ะ
ประชามติ
อ่า
พอลงประชามติก็มีเพียงแค่ผ่านกับไม่ผ่านเอาหรือไม่เอา
ถ้าไม่ผ่านก็คือต้องกลับไปใช้ฉบับใดฉบับหนึ่ง
ถูกต้อง
ใช่
ถูกไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ใช่
โอกาสเป็นไปได้มากที่สุดคือก็คือฉบับปีสี่สิบอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็เป็น ไม่แน่ฮะ
ค่ะ
อาจจะใช้ฉบับอื่นก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าในนี้บอกว่าให้ให้
พิจารณา
พิจารณากรมกับคมชพิจารณา
ค่ะ
นะครับ
อืม
ออกมาซึ่งก็คงจะออกมาอาจจะไม่ใช่สี่สิบก็ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าสี่สิบเองเนี่ยก็มีหลายเรื่องเป็นก้างตำคอของนักการเมืองอยู่พอสมควร
อ่าค่ะค่ะ
นะครับ
ไม่แน่
ครับ
ค่ะในใจของคุณกฤษคุณกฤษดาก็ยังก็คือก็ยังเดาไม่ถูกแหละว่าจะได้ใช้ไม่ได้ใช้
ก็เดาไม่ถูกครับเดาไม่ถูกคือคือคือจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจว่า
ค่ะ
รัฐธรรมนูญเนี่ยคือกฎหมายสูงสุดของประเทศ
อ่า
เป็นของทุกคน
ค่ะ
ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการดูแลทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการรักษา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเป็นเจ้าของ เอาใจว่าเป็นเจ้าของนั่นคือคำตอบฮะ
เอาไม่เอาก็ว่ากันไป
เอาไม่เอาก็ว่าไปคุณอยากเป็นเจ้าของไหมล่ะ
คือ
ค่ะ
คือเราเป็นเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็อย่างผมเป็นกรรมาธิการเนี่ย
ค่ะ
เราไปนั่งกังวลกับประเด็นไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
อืมต้องทำตามหน้าที่ให้เต็มที่ก่อน
นะเรา เราก็ทำตามหน้าที่เต็มที่และทำพยายามทำให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
ค่ะ
แต่ว่าการที่จะทำให้ประชาชนตัดสินได้หนึ่งในกระบวนการร่างต้องมีความโปร่งใส
อืม อ่า
ประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างเต็มที่
อ่าค่ะค่ะ
นะซึ่งเขาจะสามารถตัดสินใจได้ว่าในสิ่งที่ความพยายามในการร่างของกรรมาธิการในประเด็นต่างๆนั้นมันมีเหตุผลเบื้องหลังอะไรเพียงไร
อืม ค่ะ อ่า
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
นะถ้าจุดตรงนี้เนี่ยไปถึงประชาชนและประชาชนรับรู้ได้เนี่ยผมคิดว่าการออกเสียงประชามติก็คงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ว่า
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะจากกทมสายหนึ่งบอกว่าก็เห็นอาจารย์บอกว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีเวลาค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
แต่ว่าจะทำให้เต็มที่แต่ว่าเวลาน้อยเนี่ยทำให้อาจจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยออกมาไม่ดีอย่างที่ใจนึก เราใช้ชั่วคราวดีไหม แล้วร่างกันใหม่
ชั่วคราวฉบับไหนล่ะครับ
ฉบับใหม่ค่ะ
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่ากลไกเนี่ยมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าจะไปเขียนรับให้มีการร่างรัฐธรรมนูญโดยกระบวนการอย่างนี้อีกหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะซึ่งก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราจะทำไม่ได้
อ๋อค่ะ
นะฮะมีแต่เพียงข้อจำกัดว่าให้เดินตามสี่สิบแล้วก็มีประเด็นไหนที่ไม่เห็นด้วยก็ให้ส่งองค์กรทั้งหลาย
อืม อืม
พิจารณา
ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูสายจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ จากนนทบุรีบอกว่าไม่อยากให้สสรเนี่ยพะวงกับกฎระเบียบให้มากนัก เราต้องรวมพลังสมองไปวางกรอบกันนะคะ แก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต และป้องกันนักการเมืองจะดีกว่านะคะ จากโคราชค่ะฝากให้แก้ไขเรื่องการเลือกตั้ง กลับไปใช้แบบเลือกเขตละสามคนแบบในอดีตจะดีกว่า เพราะหนึ่งคนหนึ่งเสียงทำให้เกิดการซื้อเสียงได้นะคะ จากอุดรค่ะบอกว่าฝากถามอาจารย์คมสารนอกประเด็นหน่อยว่าไทยรักไทยมีสิทธิ์หลุดศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะอาจารย์จะตอบไหมคะ
ผมว่าไม่หลุดผมก็เคยเป็นคนยืนยันว่าไม่หลุด
ค่ะ
คือคืออย่างนี้ฮะผมเคยพูดไว้นานแล้วถ้าคุณแอนจำได้ว่าผมก็ออกที่นี่แหละแล้วผมก็บอกว่าในทางเทคนิคเนี่ยมันจะหลุด
ค่ะ อ่า
นะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดเก่านะฮะแต่นี่มันไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญชุดเก่า
อืม อืมค่ะ
นะแล้วผมก็เคยบอกไว้ว่าไทยรักไทยจะไม่หลุด ก็ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฟิต
อ่า
ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงในกระบวนการของศาล
อ่า
ซึ่งปรากฏว่าขณะนี้ก็คือการไต่สวนข้อเท็จจริงอยู่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นประเด็นทั้งหลายเนี่ยเท่าที่ปรากฏตามหน้าสื่อปรากฏตามหลักฐานที่เราได้เห็นกันเนี่ย ถ้าในความเห็นผมเนี่ยน่าจะไม่หลุด
อ่าค่ะ
นะในประเด็นนี้ส่วนในเรื่องมีประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเรื่องกลับไปเลือกสามคนเป็นพวงเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
สามคนเป็นพวงเนี่ยแหละครับเป็นปัญหามากกว่าหนึ่งเขต
อืม
นะเพราะว่าอะไรฮะมันจะต้องไปพูดถึงเรื่องการแบ่งเขต
อ๋อ
แล้วพอแบ่งเขตเนี่ยมันก็จะต้องเลือกการแบ่งเขตที่ให้ สนับสนุนในเรื่องของของประชาชนในเขตพื้นที่ให้ได้สามคนมากที่สุด
ค่ะ
ปัญหาคือคนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันอาจจะมีสิทธิเลือกตั้งไม่เท่ากัน นั่นคือปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียม
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
จากโคราชนะคะกรรมาธิการจะเป็นใครไม่สำคัญเท่ากับที่เราจะร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศนะคะ จากกทมค่ะคนที่คมชเลือกหากไปจับเอาอดีตกลุ่มนักการเมืองเนติบริกรเข้าไปเป็นเนี่ยเป็นไปได้ไหมแล้วถ้าสมมติไปหยิบมาจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับการตีรวนในการร่างรัฐธรรมนูญครับ
ถามเลยฮะ
ถามค่ะอาจารย์
<laughs> ถ้าถามก็ตอบ คืออยู่ที่ท่านนะฮะ อยู่ที่ท่านน่ะ
ค่ะไม่มีใครบังคับท่านได้
ครับผม ไม่มีใครบังคับท่านได้ถ้าท่านเห็นว่า
ค่ะ
<laughs> กลุ่มเหล่านี้มามาร่างคนยึดบาทท่านก็ต้องแสดงออกมา
ควรจะยุติบทบาทได้แล้ว ค่ะ
ฮะ
ค่ะ จากสระบุรีนะคะเคยดูรายการนี้สัมภาษณ์อาจารย์นรนิตนะคะ แล้วก็อาจารย์นรนิตเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจจะใช้ในระยะเวลาสั้นๆแล้วทั้งสองมองอย่างไรการเมืองคลื่นใต้น้ำจะเป็นปัจจัยใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นปัจจัยนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
คุณกฤษดาคะ
ก็คงจะอาจจะเป็นไปได้
ค่ะ จากจันทบุรีนะคะอยากฝากอาจารย์คมสันนะคะช่วยแก้ไขเรื่องการเลือกตั้งสสด้วยว่าอันนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญนะคะ
ครับ
กาญจนบุรีอยากให้สสรลงข้อกฎหมายหนักๆเกี่ยวกับนักการเมืองที่โกงชาติบ้านเมืองจะได้ไหมฝากอีกเรื่องนึงคือเป็นเอ่อนอกเรื่องนะคะก็คือบทลงโทษพวกคดีข่มขืนเอาให้แบบขยาดไปเลยจะดีมากเลยครับนะคะจากปทุมธานีประชาชนไม่อยากได้สสแบบเก่าแบบเดิมๆจะทำยังไงดี
ก็อย่าไปเลือกนะฮะ
มันไม่ ก็อย่าไปเลือกมันไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญฮะ
ค่ะ อยู่ที่ประชาชนแล้วนะคะ
แล้วอยู่ที่ประชาชนคือประชาชนต้องใช้ดุลพินิจในการเลือก
ค่ะ อ่าแล้วค่ะ อีกสายหนึ่งแล้วกันนะคะสระบุรีถามว่าประธานลักษณะใดที่ควรเลือก
ประธานกรรมาธิการหรือประธานไหน
ค่ะประธานกรรมาธิการค่ะ ที่อาจารย์คมสันบอกแล้วมั้งคะ
ผมพูดไปแล้วฮะ
ว่าคุณสมบัติเป็นอย่างนั้น
ฮะ
ใช่ครับใช่
นะคะ
ครับ
ในสายตาคุณกฤษดามีอยู่ไหมคะ ใน ยี่สิบห้า ท่าน
มีครับ
มีอยู่ในใจแล้ว
หลังจากคือจากจากการ
ค่ะ
คือเดิมเป็นเป็น